ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ วันนี้บีบิวจะมารีวิวกับซีรีส์ที่ฮอตฮิตติดลมบนในยุคนี้ของ Disney Plus Hotstar Thailand นะคะ นั่นก็คือ What If สมมุติว่าค่ะ อ่ะ ขอเล่าแจ้งแถลงไขก่อนว่าทำไมไม่มารีวิวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เนื่องด้วยอาทิตย์ที่แล้ววันอังคารบีบิวได้ไปรับวัคซีนเข็มแรกค่ะ เอ แซด หรือ AstraZeneca นั่นเองนะคะ ก็ตามอาการที่ทุกคนเคยรีวิวเอาไว้นะคะ ว่าวัยรุ่น teenager แบบเราเนี่ยนะคะ มันมีผลกระทบมากกว่าคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งบีบิวก็ได้รับผลกระทบนั้นนั่นก็คือไข้ขึ้น ซึ่งสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะไข้ขึ้นแค่ตอนตีสาม ก็คือเริ่มตั้งแต่ตีสาม แต่บีบิวผู้ late ตลอดกาลนะคะ ขนาดอาการข้างเคียงของ AstraZeneca ยัง late ไปถึงตีห้าค่ะ ไข้ขึ้นนอนไม่ได้เลยแม่ ก็คือต้องลุกขึ้นมาอัดทาลินอนที่ไม่กัดกระเพาะนะคะ อัดแล้วก็นอนต่อได้ ก่อนจะตื่นนี่ก็คือรวมๆแบบแปดโมงเช้า คือหลับๆตื่นๆตลอด มันเลยทำให้รู้สึกไม่ fresh แล้วก็มีไข้ลุมๆปวดหัวตลอด เป็นเวลาสามวันนะคะ ก็รวมถึงวันที่ What If ตอนแรกมาด้วย ก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาอัดวิดีโอได้ คือแบบแค่ลุกขึ้นมากินข้าวก็แบบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว คือปวดกล้ามเนื้อไปหมดเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยยกยอดมาเป็นอาทิตย์นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยรอรีวิววิดีโอมันนานไปนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ รีวิวบีบิวจะลงไว้ที่เพจ Facebook Aquabbiew นะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ ก็ตอนนี้รีวิวไปแล้ว สอง ตอนนะคะ ก็คือ อี พี แรกแล้วก็ อี พี ที่สอง เนาะ แต่ตอนนี้นะคะบีบิวได้คืนชีพกลับมาแล้วค่ะ มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่า อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง สำหรับ What If ความเห็นของบีบิวนั้นเป็นอย่างไร เย่ ก็ อี พี แรกนะคะ บีบิวอ่ะมีหมุดหมายเอาไว้ในหัวแล้วว่าเมื่อเกริ่นอะไรก็ตามก็แล้วแต่ของหนังทุกๆเรื่องของซีรีส์ทุกๆเรื่องเนี่ย ตอนแรกมักจะน่าเบื่อเสมอ เสมอ ใช้คำว่าเสมอได้เลยนะคะ คือมันจะเป็นแบบ อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นซีรีส์ตอนแรกมันก็จะเกริ่นนานหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นซีรีส์ที่เป็นซีซั่นสอง ตอนแรกก็จะเหมือนเป็นแบบว่า homecoming อะ อารมณ์แบบเอ้ย กลับมาจอยกันตัวละครต่างๆ กลับมาเจอกันเล่าเรื่องราวนิดๆหน่อยๆ แล้วค่อยไปอุ่นเครื่องกัน หรือไปแบบไปเปิดเครื่องเลย คือ อี พี สอง ซึ่งบีบิวก็หมายหัวไว้แล้วว่า อี พี แรกเนี่ยของ What If จะต้องช้าและน่าเบื่อแน่ๆ แล้วแบบคำใช้คำว่าสมมุติว่าคาร์เตอร์เป็น First Avenger เฮ้ย มันจะเกิดอะไรนานอีกไหมอะ มันจะต้องมาอธิบายอะไรอีกหรือเปล่า ก็รู้สึกว่าน่าเบื่อแน่ๆ แต่ทุกคนคะ ผิดคาดเลย สรุปแบบ <laughs> สรุปแล้ว เธอมันมันมาก แอคชั่นทุกอย่างคือจัดเต็มมากแม่ ในสำหรับบีบิวนะ ตอนดูแล้วแบบ <gasps> โห ว้าว เฮ้ย ทำไมมันสนุก จังเลยว่าทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันเก๋กว่ากัปตันอเมริกานะ คือเก๋กว่าสตีฟโรเจอร์ไปอีก คือสตีฟโรเจอร์เนี่ยเขาเป็นแบบสุภาพบุรุษ เออ ต้องแบบเป็นคนที่แบบคิดดีทำดีพูดดี เป็นคนที่แบบว่าถ่อมตนตลอดเวลา เขาไม่เคยบอกเลยนะว่าตัวเองคือแบบกัปตันอเมริกา นอกจากตอน First Avenger ที่แบบบอกแค่ครั้งสองครั้งเองมั้ง หลังจากนั้นเขาจะบอกเลยว่าตัวเองเป็นสตีฟโรเจอร์ มาจากควีน มาจากฝั่งควีนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ มันแบบใจบางอะแต่เมื่อเป็น Captain Carter โอ้โห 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 มันแบบ อืม มันดูสนุกอะคือแบบตอนที่เธอได้รับเซรุ่มไปแล้ว เราจะไม่บอกนะว่าเธอได้รับเซรุ่มมันนั้นมาได้อย่างไร ก็ให้ทุกคนไปดูกัน แต่เมื่อเธอได้รับแล้วมันสนุกมันโลดโผนมาก เอาจริงคือโลดโผนกว่าตอนที่สตีฟโรเจอร์เป็นกัปตันอเมริกาซะเองอีกอะเออ มันแบบโลดโผนมาก เฮ้ย เห็นไหมนั่นคือพลังที่ฉันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย นางโลดโผนโจนทะยานมากแล้วแบบเอ้ยมันสนุกอะแล้วเธอมีความแบบเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียมากกว่าสตีฟโรเจอร์เป็นไหนๆ คือแบบเราจะได้เห็นแล้วเนาะว่าเวลาที่เออ Captain Carter หรือเป็กกี้คาร์เตอร์อยู่ในเรื่องของโรเจอร์สนะคะ อยู่ในแบบ First Avenger นางจะมีความเด็ดขาดมากกว่าสตีฟเยอะ มีความเด็ดเดี่ยวมากกว่าสตีฟเยอะมาก เมื่อมาถึงซีรีส์เรามองว่า MARVEL อะเขาตั้งใจที่จะใส่ความเป็นเป็กกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แล้วมันทำให้เฮ้ยตัว Captain Carter มันมีสีสันมากกว่าสตีฟโรเจอร์เยอะมาก แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบนั่นคือการรักษา character ของสตีฟโรเจอร์ไว้ได้คงทนมากๆ เรียกว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟ เออ คือสตีฟโรเจอร์เป็นคนดียังไงก็เป็นคนดีอย่างนั้นเขาไม่ได้รับเซรุ่มยังไงใช่ไหม เขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ตีโพยตีพายว่าเฮ้ยเซรุ่มนั้นต้องเป็นของกูอะเออมันต้องเป็นของเขาอะเขาแบบก็ไม่โวยวายเลยนะ เมื่อเป็กกี้คาร์เตอร์ได้เขาแบบเฮ้ยเซรุ่มนี้มันเหมาะกับเธอมากเลยนะ แต่เป็กกี้บอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นของสตีฟนะเว้ยสตีฟบอกไม่เป็นไร มันมันเหมาะกับคุณแล้ว ผมก็ไม่ได้เป็นไร ผมก็ยังอยู่ตรงนี้ ผมก็ยังเป็นสตีฟคนเดิม เออ ก็ยังยินดีกับคุณ แล้วสุดท้ายเขาก็จะมีรางวัลของการเป็น การเป็นคนดีสีสตีฟโรเจอร์อ่ะเขาก็ยังได้รางวัลยังได้การไปรบต่อกับเป็กกี้คาร์เตอร์ เออ มัน มันสนุก คือเรารู้สึกว่าเขาพลิกสถานการณ์ได้ดี พลิกได้ดีมาก คือในสถานการณ์นั้นน่ะ ในภาคของไทม์ไลน์หลัก ตัวของเอ่อเรสเกลอ่ะ เขาจะได้ตัวของเทสแร็กไปใช่ไหม แต่ในไทม์ไลน์เนี้ย หลังจากที่แตกแขนงไปแล้วอะในจักรวาลนี้เทสแร็กมันไม่ได้ตกไปอยู่กับเรสเกลมันถูกชิงมาอยู่กับฝั่งพันธมิตร แล้วไปอยู่ในมือของพ่อโทนี่สตาร์ก เออ มันสนุกตรงนี้เว้ยตรงที่เมื่อสตาร์กได้เทสแร็กตั้งแต่แรก มันเลยเป็นจุดกำเนิดความคิด ที่เป็น เครื่องยนต์ที่สามารถบินได้แล้วไปสู้พร้อมกับเป็กกี้ทำให้สตีฟโรเจอร์มีความเฉิดฉายพร้อมกับ เป็กกี้เว้ยเอออันนี้พี่บิวจะไม่ขอพูดเยอะแล้วก็แต่จริงมันก็พูดได้ไหมพูดได้แหละมันอยู่ในตัวอย่างอ่ะสรุปก็คือได้ไอออนแมนตัวแรกแต่มันไม่ได้พูดว่ามันคือไอออนแมนมันคือเครื่องบินมันคือเออเขาเรียกว่ายานบินเว้ยเขาเรียกว่ายานบินที่คนเข้าไปยืนอยู่ในนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้พ่อของโทนี่สตาร์กเนี่ย ผลิตสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากกว่าในยุคนั้นได้ทำให้เทคโนโลยีของฝั่งพันธมิตรเนี่ยมันก้าวก้าวไกลได้มากกว่าตัวของเรสเกลนั่นเองนะจ๊ะมันก็เลยแบบเออมันสนุกแล้วมันก็ทำให้ มันมีสีสันมากขึ้นแต่คำสาปของคนที่เป็นกัปตันอเมริกาหรือเป็น Captain Carter คำสาปมันจะต้องพรากจากกับคนรักก็แบบ เศร้าแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกมากมันคือรสชาติใหม่มันคือมันไม่มานั่งเล่าซ้ำแล้วอะ ว่ากัปตันมันคืออะไร Captain Carter คืออะไรหรือเป็กกี้คือใครบักกี้คือใครสตีฟโรเจอร์เป็นใครมันไม่ต้องมานั่งเล่าใหม่แล้วเพราะว่าทุกคนมีพื้นฐานของหนังทุกๆเรื่องมาแล้วมันไม่ต้องนั่งเล่าใหม่คือมันสามารถวืดไปได้เลยอะแล้วคือแอคชั่นคือแบบวืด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 อย่างเงี้ยมันสนุกมากเอออ่ะแค่ อี พี แรกก็ปาเข้าไปเจ็ดนาทีแล้วเนี่ยทุกคนคือแบบมันสนุกมากจริงๆอ่ะต่อมาที่ อี พี สอง ซึ่ง อี พี สองอ่ะสมมุติว่าทีชาร่าคือ Star-Lord มันแบบ มันทำให้บีวิวต้องใส่เสื้อตัวนี้ทุกคนคือเสื้อตัวนี้เลยคือแบบถามว่าทำไมต้องแบบว่าต้องใส่เสื้อตัวนี้เพราะ Wakanda Forever จริงๆให้ดูเสื้อ <laughs> คือเราเรารู้สึกแบบ ตื่นเต้นกับตอนนี้นะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มารีวิวแล้วกะว่าจะรอให้จบซีรีส์ไปเลยแต่เมื่อตอนที่สองเนื้อเรื่องมันไม่ได้ต่อกันเว้ยมันเหมือนปูจักรวาลมาใหม่อะแล้วทุกครั้งที่เราดูหนังเรื่องใหม่เราก็ต้องมารีวิวถูกไหมอันนี้ก็คือ อี พี ใหม่ที่เหมือนกับบอกเล่าเก้าสิบตัวละครใหม่นั่นก็คือทีชาร่าแล้วทีชาร่าเป็น Star-Lord มันก็ต้องมานั่งเล่าแล้วแหละว่าต่อไปเนี้ย เออ what if เราต้องมาทำกันทุกอาทิตย์แหละเพราะมันคือรสชาติใหม่มันคือตัวละครใหม่ที่มันไม่ได้โยงไปหา Captain Carter มันคือตัวละครใหม่เราก็ต้องมานั่งรีวิวเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือควบไปเลยนะคะสอง อี พี เลย อี พี ที่สองเนี่ยเมื่อทีชาร่าเป็น Star-Lord ซึ่งมันมีคำว่าสมมติว่าซึ่งในสมมติว่าจักรวาลเนี้ยจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่มันคือสมมติว่าไงแต่เราก็รู้สึกว่ามันคือจริงแหละแต่การที่จะเอานักแสดงมาเล่น <laughs> มันเสียตังค์เยอะเอาแอนิเมชันพอเออซึ่งอันเนี้ย เนื้อเรื่องคล้ายๆกับการกำเนิด Star-Lord ใน Guardian of the Galaxy มันแค่เปลี่ยนคนมันแค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองมันก็ไม่หน่อยนะสำหรับรีวิวแต่รู้สึกว่าเออมันสนุกมันสนุกตรงที่เขาเอาตัวละครตรงนั้นตัวละครตรงนี้มาผูกเปลี่ยนสลับที่กันแล้วก็มีการเกริ่นถึงการดีดนิ้วการ snap ด้วยเออมันแบบมันสนุกตรงนี้แหละแล้วเราเรารู้สึกงงนะงงอย่างหนึ่งตรงที่อีจักรวาลนี้ทำไมมันให้อภัยกันง่ายมากมันง่ายมากเธอแต่เป็นแต่ไงคือทีชาร่าไปอยู่ในทีม Avengers ซึ่งไม่ดูคุยกับ เอาง่ายคุยกับเตนอสได้เหมือนเพื่อนสนิทเลยเธอ คือมีการบอกว่าเนี่ย เออเนี่ยต้องขอบคุณทีชาร่านะที่ห้ามฉันไม่ให้แบบ เออทำลายจักรวาลนั่นนี่นู่นแต่ แนวทางของฉันมันก็ไม่ได้ผิด เออแต่การลดประชากรมันก็มีได้ตั้งเยอะนี่การจัดสรรประชากรก็มีได้ตั้งเยอะ ไม่จำเป็นต้อง snap ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบเฮ้ยอีอีกจักรวาลหนึ่งอีจักรวาลหลักนี่คือแค้นกับเบบ้าเป็นหลังเลยนะแต่ทำไมอีอีนี่คือแบบกลับมาคุยกันเฉยๆง่ายๆเฉยๆหรือว่าการดีดนิ้วมันไม่มีอยู่จริงในจักรวาลนั้นวะเออนึกออกปะมันก็เลยแบบเออเป็นเรื่องที่สนุกดี และกลายเป็นว่าเนบิวล่า เด็ดมาก เรียกเนบิวล่าเรียกทีชาร่าว่าชาชา เออดูแบบดูแบบเป็นลูกสาวแม่มากกับการเรียกคำพูดคำจาใดๆชาชาอะไรอย่างเงี้ยเออมันน่ารักดีวอเธอเล่าว่าเมื่อ สุภาพเอ้ยไม่ใช่เมื่อซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ไปอยู่ผิดที่ผิดเวลามันเลยกลายเป็นว่าจากสตาร์ลอร์ดที่ควรจะเป็นปีเตอร์ควิลมันกลายไปเป็นทีชาร่าแทน แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆคล้ายๆกับการที่สตาร์ลอร์ดในเวอร์ชั่นของ เอ่อปีเตอร์ควิลเนี่ย มันเป็นแต่อันเนี้ยเป็นสตาร์ลอร์ดที่มีชื่อเสียงโด่งดังเว้ยไม่เหมือนปีเตอร์ควิลที่แบบไม่มีชื่อเสียงแบบชื่อเสียงแบบนิดนึงแต่พอทีชาร่าเป็นสตาร์ลอร์ดคือแบบ ยิ่งใหญ่ไพศาลเป็นคนแบบคิดดีทำดีพูดดีขโมยทำตัวเป็นโรบินฮูดเอาง่ายๆแต่ก็คือเป็นโรบินฮูดแบบจักรวาลอะระดับจักรวาลขโมยอันนั้นไปช่วยดาวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไปขโมยจากคนรวยนะคะไปช่วยดาวที่เป็นดาวคนจนอะไรอย่างเงี้ยเออมันเลิศแล้วอันนี้เขาก็เป็นเหมือนแบบไปตามหาไปเก็บเวลต่างๆเพื่อให้ค้นพบความจริงว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกของใครแล้วต้องกลับไปไหนแล้วคือทุกอย่างตอนจบมันคือ happy มัน happy มาก แล้วสิ่งที่พี่บิวชอบที่สุดนะ คือการที่เอาเพลงธีมหลักของเรื่องวากันดามาใส่ในซีรีส์นี้ด้วย เมื่อเมื่อทีชาร่าเดินไปเจออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับวากันดาไปเจอยานไปเจอชุดหรือไปเจออะไรก็ตาม มันจะมีเพลงขึ้นมาเลยวู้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 ที่มันเป็นแบบว่าเป็นธีมหลักของวากันดาคือมันสนุกแล้วมันดูโอเคมากๆ สิ่งที่เรา love อีกอย่างเลยคือการที่ หนังเรื่องนี้ไอซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทีชาร่ากลับมาให้เสียงเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเราทุกคนต่างรู้กันแล้วนะคะว่าทีชาร่าฝ่าบาทของเราเนี่ยได้สวรรคตไปเสียแล้วนะคะ ในต้นปีซึ่งแบบบีบิวได้ฟัง เอ้ยไม่ใช่เมื่อต้นปีเมื่อปีที่แล้วนะคะบีบิวได้ฟังเราก็แบบ คือเมื่อเราได้รู้ข่าวเราก็น้ำตาไหลอะเมื่อเราได้ยินเสียงทีชาร่าหรือ <laughs> เราเรียกทีชาร่าไปแล้ว เมื่อเราได้ยินเสียงแชดวิกโบสแมนอีกครั้งอะเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราคิดถึงเขาเนาะคิดถึงเขามากๆเลยอะมันแบบมันกลายเป็นว่าเขาคือฮีโร่ตัวจริงของเราไปแล้ว เขาคือ Black Panther เขาคือทีชาร่าบน real world ไปแล้วจริงๆ เหมือนเราเสียทีชาร่าไปแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบเออเรา respect เขานะว่าเขาเป็นโรคมะเร็งอะแต่เขาก็ยังมารับเล่นหนังโดยปกติสุข ยังคงให้ความสุขกับคน ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาก็ป่วยอยู่ซึ่งบีบิวก็รู้นะแล้วคือเรารู้สึกเราเทียบทำนายแล้ว การกลับมาให้เสียงครั้งนี้คือเขาก็ยังป่วยอยู่แต่เสียงของเขามันยังคงแบบ มันยังคงทุ้มยังคงเสียงที่หล่อไม่ได้มีเสียงที่แบบเจือไปด้วยคนที่เป็นโรคเลยอะมันมันไม่มีเลยอะค่ะทุกคนแล้วมันแบบมันกินใจมากชอบมาก คือ อี พี สองไม่กล้า spoil เยอะเพราะว่าแบบถ้า spoil เยอะกลัวคนจะแบบ ไม่สนุกกันแค่บีบีพูดคำว่าเตโนสหรือธานอสมาก็คือ spoil แล้วอะจริงๆ ลองไปดูค่ะทุกคนมันแบบมันว้าวมากแล้วบีบิวเชื่อว่าประมาณ ห้า อี พี อะจะเป็นการแนะนำตัวละครแล้วประมาณสัก อี พี เจ็ด อี พี แปดอะจะเป็นการนำซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ก็เรียกว่าอยู่ผิดที่ผิดทางเนี่ย กลับมารวมสู้กันให้เป็น Avengers จริงๆอะไรเงี้ย คือมันไม่เชิงว่าผิดที่ผิดทางเรียกว่าเป็น Avengers อีกจักรวาลหนึ่ง เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ากัปตันอเมริกาไม่ใช่กัปตันอเมริกา แต่เป็น Captain Carter เออ แล้วเราจะเห็นในบางตัวอย่าง เราเห็นว่า ตัวของ Star-Lord มาสู้กับ Hawkeye บนโลกเว้ย เอ้ย แสดงว่ามันต้องมีการรวมตัวกันแบบ Avengers จริงๆ ที่เหมือน First Avenger แล้วเราเห็นว่า Captain Carter ไปสู้กับพวก เอ่อ อัลตรอน ใช่ เราเห็นว่ามีตัวอย่างที่ไปสู้กับอัลตรอน แล้วเราแบบ เฮ้ย แสดงว่าเราต้องมารีวิวแบบ อี พี ต่อ อี พี แหละ แล้วมันจะดูสนุกมากขึ้น มันเหมือนการปูจักรวาลใหม่ ในแบบสั้นๆ เป็นการเล่าประวัติตัวละครที่เราจะต้องไปฟังไปดูกันอะโดยปกติแล้ว สอง ชั่วโมง ย่อให้เหลือ สามสิบสอง นาที สามสิบสาม นาที มันสนุกตรงนี้แหละ สนุกตรงที่เราจะได้เห็น Easter egg อะไรหลาย ๆ อย่างตาม อี พี เราจะ เฮ้ย นั่นเนบิล่านี่ เฮ้ย นั่น The Collector นี่ เฮ้ย นั่นธานอสนี่ เฮ้ย นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด มันสนุกมากอะคุณผู้ชมคะ ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะกับ What If ใน Disney Plus Hotstar Thailand นั่นเองค่ะ ก็สำหรับคะแนนนะคะที่บีบิวจะให้คือสอง อี พี นี้นะคะ อี พี แรกสมมุติว่าคาร์เตอร์เป็น First Avenger และสมมุติว่าทีชาร่าหรือ chacha นะคะ เป็น Star Lord บีบิวให้คะแนนกับ ทั้ง สอง อี พี นี้ที่ เก้า เต็ม สิบ นั่นเองค่ะ เย้ บอกแล้วว่ามันสนุกครบรส แอคชั่นจัดเต็มไม่ต้องมามัวลีลาท่าทางว่าเล่าอันนั้นใหม่อันนี้ใหม่ ไม่มีค่ะทุกคนไม่มีอีกแล้วนะคะ มาถึงก็คือซัดเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานการดูมาอยู่แล้ว ที่หักไปหนึ่งคะแนนนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องมีพื้นฐานการดูหนัง MARVEL ให้ครบทุกเรื่อง มันถึงจะดูแล้วสนุก จริง ๆ คือเรื่องเนี้ยถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เคยดูจักรวาล MARVEL มาก่อน ซึ่งไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่ไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้างที่แบบดูไม่ครบ ดูไม่จบอะไรเงี้ย จะต้องงงว่าอ้าว อีตัวละครนี้มาจากไหนวะ อีนี่มาจากไหนวะ คือดูแล้วมันจะไม่ได้สนุกร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ถ้าคนที่เป็นแฟน MARVEL อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว พอดูแล้วมันจะ อ๋อแล้วจะเอ้ย ใช่ อย่างเงี้ยดีมากเลย เออ แล้วอีกข้อดีอีก อีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าซีรีส์อันเนี้ยบีบิวชอบมากๆนะคะ ทั้งสองตอนเลยนั่นก็คือ การที่เขาวาดแอนิเมชันลายเส้น ให้มันดูไม่แข็งจนเกินไป บีบิวได้เขียนรีวิวไปแล้วนะคะ ในแฟนเพจ Facebook Aquabbiew ว่าเออ What If เนี่ยเป็นซีรีส์แอนิเมชันเรื่องแรกที่ทำให้บีบิวเปิดใจกับการ์ตูนฝรั่ง โดยปกติแล้วเนี่ยการ์ตูนฝรั่งที่เป็นสายซูเปอร์ฮีโร่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าลายเส้นแข็งมาก แข็งเกินเบอร์เกินเรื่องเกินราว คือมันแมนเกินกว่าที่ผู้หญิงอย่างบีบิวที่คิดว่าตัวเองมีความเป็นเอ่อ masculine เยอะๆ ก็คือความเป็นชายนะคะ คือชอบอะไรที่แบบผู้ชายเขาชอบกันอะเออ เรารู้สึกว่าเราไปไม่ไหว เรารู้สึกเฮ้ยการ์ตูนญี่ปุ่นยังมีความโมเอะที่เรารู้สึกเราไปถึงยังมีความเท่ คือการ์ตูนญี่ปุ่นต้องบอกว่ามันเป็นความเท่ที่มันโมเอะอะงงไหม คือมันลายเส้นมัน smooth มันดูดี มันไม่ได้ดูแข็งกร้าวแบบการ์ตูนอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบีบิวไม่ชอบเลย โดยมันลามไปถึงเอ่อ comics ด้วยนะที่บีบิวไม่ชอบอ่าน comic เพราะว่าลายเส้นมันแข็งกร้าวเกินไปทำให้เราไม่เปิดใจแล้วก็ไม่คิดที่จะอ่าน comics MARVEL หรือ ดี ซี เลยนะ อันนี้ต้องต้องพูดกันตรงนี้ด้วยลายเส้นที่มันไม่โมเอะแต่แต่ค่ะ แต่เมื่อเป็น What If ลายเส้น smooth มาก แล้วการต่อเนื่องของ frame rate อะเออของการที่มันขยับตัวละครขยับ มันลื่นเหมือนดูหนังเลยทุกคน มันลื่นเหมือนเราดูเอ่อ Demon Slayer Mugen Train นะเธอ มันเหมือนมาก แล้วมันมันลายเส้นมันดี มัน smooth ไปหมด แล้วมันดูนุ่มนวลมากขึ้น มันทำให้บีบิวสามารถเข้าถึงความแมนของการ์ตูนอเมริกันได้ดีทีเดียว เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงมันดูอ่อนโยน มันทำให้ผู้หญิงดูได้ ผู้ชายก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วว่าบีบิวไม่ค่อยอยากจะแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่าหนังเรื่องนี้ต้องเป็นของผู้ชาย หนังเรื่องนี้ต้องเป็นผู้หญิง ต้องแบ่งความเป็น masculine หรือ feminine บีบิวไม่ได้อยากแบ่งแล้ว เพราะรู้สึกว่าสมัยเนี้ยเพศอ่ะมันไม่ได้จำกัดอะไรอีกแล้วอะคือเราคือมนุษย์คนหนึ่งเราไม่ใช่แบบคุณคือผู้หญิงคุณคือผู้ชายแต่คุณคือมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถเข้าถึงสื่ออะไรก็ได้เว้ยบีบิวรู้สึกว่าเออ what if มันทำได้ดีแล้วเขาก็เปิดได้ดีด้วยการเอา Captain Carter มาเปิดเพราะมันคือผู้หญิงเว้ยคือในโลกของผู้ชายอ่ะเขาจะรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ไม่สามารถเป็นทหารได้ หรือไม่สามารถเป็นอะไรได้แต่ Captain Carter มัน break the ice มันมัน break กฎตรงนั้นได้แบบดีทีเดียวเรารู้สึกว่าเออชอบใช่ love อะไรตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเราให้อันเนี้ยเยอะมากๆคะแนนเยอะมากๆด้วยการเปิดด้วยจักรวาลผู้หญิงมาก่อนรู้สึก love ชอบชอบชอบ เออ เนี่ยสอง อี พี ปาไป ยี่สิบ นาทีเธอค่ะ ใครจะฟังฉันหมดก็ถ้าใครนะคะได้ฟัง Review What If ของ บี บิว จนจบแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Aquabbiew ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W นะคะ มีทั้ง Facebook IG แล้วก็ Youtube ให้ติดตามกันนะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เทปนี้คือพูด น้ำไหลไฟดับมาก พยายามพูดให้มันช้าแล้วทุกคนจะได้ฟังกันได้ง่าย ๆนะคะ แต่ก็คือแบบ ดีไปดูกัน ดีดีดี